ฮะ
แม่นัดเขาไว้แล้ว ถ้าลูกไม่ไปก็ไม่ต้องมาเจอหน้าแม่อีก
โอเคค่ะแม่ ยังไงแม่ส่ง location มานะคะ
ฉันน่ะไม่อยากรับช่วงต่อธุรกิจของครอบครัวเลย แล้วไหนจะเรื่องนัดบอร์ดอีกอะ ระดามาช่วยพังงานนี้ทีนะ
เออแค่นี้นะ
คุณนุ่นคะ ฉันฝากซ่อมรถด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวฉันกลับมาเอาค่ะ
ได้เลยค่ะ สบายมาก
สวัสดี เราชื่อระดา เป็นลูกคนที่สองครอบครัว เรารวยมาก เพิ่งกลับมาจากเรียนต่อที่ต่างประเทศ เฮ้ย ไม่เอาไม่เอา ดูอวดไปปะวะ เอาใหม่ <coughs> สวัสดีค่ะ เราชื่อระดา เป็นลูกคนกลาง ฐานะครอบครัวก็ปกติ เรียนจบนอก
สวัสดีค่ะ
พอดีว่าฉันมีเวลาเหลือทั้งวันน่ะ เชิญคุณพูดก่อนเลย แนะนำตัวสิ
นี่นามบัตรฉันค่ะ
ไอ อัศวหิรัน นี่ คุณเป็นลูกสาวตระกูลอัศวหิรัน ท็อป10ของประเทศ รวยขนาดนี้จะมานัดบอร์ดเพื่อ หรือว่า ไม่เคยมีแฟนเหรอ งั้นเราสั่งอะไรกินกันเลยดีไหม
เอาสิ
น้อง
รับอะไรดีครับคุณลูกค้า
เอานมสดปั่นให้ผู้หญิงคนนี้แล้วกัน ส่วนฉันเอาลาเต้ คุณอยากจะใส่ท็อปปิ้งอะไรเพิ่มไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
งั้นเอาตามนี้ นมสดปั่น ไม่ใส่อะไรเลย เหมาะกับคุณดี
ได้ครับ
ที่ว่าเหมาะเนี่ย หมายถึง
จืด อ๋อ เราจบจากมหาลัยชื่อดังจากต่างประเทศ ปกติคนส่วนใหญ่เวลาเขาเดทกันเนี่ย ก็จะเดทที่ร้านกาแฟ แล้วก็ ไปจบที่ โรงแรม โอ๊ย โอ๊ย นี่เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย
นี่มันยังน้อยไปด้วยซ้ำกับการที่คุณไม่ให้เกียรติฉันอะ
เดี๋ยวก่อนสิเธอ เธอ เธอ ฮัลโหลพี่วิกกี้ ฉันจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะ แถมยังโดนยายหน้าจืดนั้นทำร้ายร่างกายอีก ฉันเจ็บตัวไปหมดแล้วเนี่ย
แม่คะ แม่นัดใครมาให้หนูคะเนี่ย หน้าตาก็ดูดีใช้ได้นะคะ แต่สงสัยสมองจะมีปัญหา ทำตัวเหมือนคนไม่มีมารยาท
เขาทำอะไรลูก ถ้ายังไม่ทำอะไรมากก็ช่างเขาเถอะลูก
พอเลยนะคะแม่ แล้วหลังจากเนี้ยแม่ไม่ต้องนัดใครให้หนูอีกแล้วนะคะ โดยเฉพาะยายนั่นน่ะ จบนอกแต่นิสัยเสีย ฮัลโหลค่ะ รถที่ฉันส่งซ่อมเนี่ยเสร็จหรือยังคะ
โทษทีนะคะ คือพอดีว่าช่างลาตอนเช้าขอเข้าสายอะค่ะ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเนี่ยยังไงฉันจะโทรไปบอกนะคะ
ค่ะ เสร็จเมื่อไหร่เนี่ยรีบโทรหาฉันเลยนะคะ เดี๋ยวฉันจะส่ง location ให้ แล้วก็ช่วยเร่งมือให้หน่อยนะคะ ฉันมีใช้รถตอนเย็นค่ะ
เอาเฮ้ยระดา
ว่าไงพี่
เดี๋ยวแกเนี่ยรีบซ่อมรถคันนั้นให้พี่ทีนะ ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปส่งลูกค้าให้พี่ด้วย
ได้เลยพี่จัดการให้ ฉันถึงแล้วนะคะ
ค่ะ ฉันมาถึงแล้วค่ะ
คุณ
คุณอีกแล้วเหรอเนี่ย
ไอซ์ ไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าจะได้มาเจอเธอที่เนี่ย
เตย
ฉันได้ข่าวว่าตั้งแต่ที่เราเลิกกันไปเนี่ยเธอยังโสดอยู่เลยนี่
เนี่ยเหรอแฟนเก่าของเธออะ
ยินดีด้วยนะที่เธอมีแฟนใหม่อ่ะเตย คุณคงเปย์เขาหนักเลยสิคะ เปย์หนี้พนันให้เขาอ่ะ
นี่ พูดอะไรของเธอฮะใครเป็นหนี้พนันยะ ตอนเนี้ยชีวิตฉันอะดีขึ้นเยอะละธุรกิจของฉันเนี่ยก็กำลังจะประสบความสำเร็จด้วยแถมฉันจะได้เป็นเจ้าคนนายคนมีแฟนที่น่ารักแล้วก็เพียบพร้อมขนาดเนี้ย
เราสองคนอะเหมาะสมกันอย่างกิ่งทองใบหยกเลยแหละ
แล้วนี่สรุปว่าเธอยังโสดอยู่ใช่ไหม ก็ยังว่าละนะคนจืดๆอย่างเธอเนี่ยใครเขาจะเอา
ใครบอกว่าฉันโสดล่ะ นั่นไง แฟนฉัน ที่รักคะ จะมารับทำไมไม่บอกก่อนเหรอคะ ถ้าคุณไม่ช่วยฉันนะ ฉันจะแฉเรื่องที่ร้านกาแฟให้หมดเลย
สวัสดีค่ะ
กลิ่นอะไรอ่ะ กลิ่นน้ำมันเครื่องยนต์นี่
อุ้ย ขอโทษนะ พอดีรีบออกมาจากอู่อะลืมล้างมือ มา ฉันเช็ดให้
โอ๊ยโอ๊ยนี่ไม่ต้องเลยนะ ไอ้ เธอนี่น่าสงสารจังเลยนะ ถ้าวันนั้นเธอไม่ดูถูกฉันไว้อะวันนี้เธอคงไม่ต้องไปคว้าช่างซ่อมรถมาเป็นแฟนหรอก เอ้ยแล้วนี่รู้ไหมว่าคืนนี้เดี๋ยวจะมีงานเลี้ยงร่วมลงทุนนะแถมประธาน JPC Group เนี่ยก็จะมาร่วมงานด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะฉันเนี่ยก็จะร่วมลงนามเป็นหุ้นส่วนกับเขาด้วย
แล้วมาบอกฉันทำไมอ่ะ ฉันไม่ได้อยากรู้เรื่องของเธอซะหน่อย
แหมฉันก็จะมาชวนเธอเนี่ยไปงานสำคัญของฉันด้วยอะสิ แต่ว่าแฟนของเธอเนี่ยคงจะพาไปด้วยไม่ได้นะ เพราะว่ามันคนละชั้นกันน่ะ
คนอย่างฉันเนี่ย ถ้าจะไปต้องได้ไป
ดี งั้นแล้วเจอกันนะ วันนี้เป็นวันที่ดีของฉันมากเลยนะคะในฐานะที่ฉันเนี่ยกำลังจะเป็นหุ้นส่วนคนใหม่ของบริษัท JPC Group ฉันก็เลยเชิญแฟนเก่ามาด้วยอะค่ะแต่แฟนเก่าของฉันเนี่ย มีแฟนใหม่เป็นแค่ช่างซ่อมรถมอมๆด้วยนะคะ
แล้วรู้ไหมคะ ช่างซ่อมรถมอมๆเนี่ยตัวเหม็นน้ำมันเครื่องสุดๆเลยค่ะ
ไม่คิดมาก่อนเลยนะว่าลูกเศรษฐีอย่างไอซ์เนี่ยจะมีรสนิยมมาคบกับพวกแรงงานเนี่ย ฉันว่าไอซ์มันคงไม่กล้าพามาหรอกมั้ง
ใครบอกว่าฉันจะไม่มา
นี่ชุดนี้เนี่ยเช่ามาเท่าไหร่หรอ
เช่าอะไรกันล่ะคะที่รัก คนแบบนี้ไม่มีเงินหรอก ไอซ์ก็คงจะเป็นแม่บุญทุ่มซื้อให้มากกว่ามั้ง
ขอโทษนะคะ คนบางคนเขาก็ไม่ได้อยากได้ของของคนอื่นหรอกค่ะ ไม่เหมือนใครบางคน อยากได้ทุกอย่างจนตัวสั่น แถมยังอยากได้เงินไปใช้หนี้พนันอีก คุณหลิง คุณควรจะตาสว่างได้แล้วนะคะ จะได้ไม่โดนเตยเขาหลอกอีกอะ
นี่เธอกล้าดียังไงเนะฮะ
งั้นชุดเนี้ยก็คงจะเช่ามาจริงๆแหละสิ จะเท่าไหร่กันนะ
นี่เธอทำอะไรอะเตย
แหมแค่เปียกนิดเปียกหน่อยเอง ค่าเช่าชุดเนี่ยจะเท่าไหร่กันเชียว แล้วนี่ ชุดเนี้ยจ่ายเองหรือว่าเอาตัวเข้าแลกเหรอ
นี่เธอ
ตอนนั้นเธอรังเกียจฉันที่ฉันจน แต่ตอนนี้เธอกลับไปคบกับเด็กซ่อมรถที่ต่ำต้อยกว่าฉันงั้นเหรอ
หยุดพูดได้แล้ว
ท่านประธานมา
สวัสดีค่ะคุณวิกกี้ คือว่าฉันเนี่ยเป็นหุ้นส่วน
ขอบใจมากเลยนะที่ช่วยพี่อะ ไม่เสียแรงเลยนะที่ฉันเนี่ยโกหกแม่ว่าแกเนี่ยไปทำงานที่บริษัททั้งๆที่แกไปเป็นช่างซ่อมรถอะ
ขอบใจฉันทำไมล่ะพี่
ก็ขอบใจเรื่องที่แกไปนัดบอร์ดแทนพี่ไง
นี่พวกคุณสองคนเล่นอะไรกันอะ
นี่คือ
เนี่ยระดา น้องสาวของฉันเอง
อ๋อ เออพอดีว่าพวกเราเนี่ย ล้อเล่นกับน้องสาวของคุณวิกกี้นิดหน่อยอะค่ะ เออว่าแต่แล้ว เรื่องหุ้นส่วนของพวกเราล่ะคะ
นี่คุณพูดเรื่องอะไรเหรอคะ
เออก็เรื่อง
อ๋อ เรื่องที่เราจะร่วมลงทุนกันใช่ไหมคะ ได้ข่าวว่าบริษัทของคุณตอนนี้เนี่ยกำลังขาดทุนไม่ใช่เหรอคะ ขาดสภาพคล่องอย่างหนักเลยนี่ ฉันคิดว่าไม่น่ามีบริษัทไหนอยากจะร่วมลงทุนด้วยหรอกนะคะ
ไอ้เธอช่วยพูดให้ฉันหน่อยสิ
เตย เธอมีเงินเท่าไหร่เนี่ย เธอก็ไปเล่นจนหมด แถมสภาพบริษัทของเธอตอนนี้ก็แย่ คิดเหรอว่าใครเขาอยากจะร่วมลงทุนด้วยอะ
ไม่จริงหรอก เตยสัญญากับฉันแล้วว่าจะไม่ทำแบบนั้นอีก ใช่ไหมเตย
นี่ ดูชุดฉันสิเปียกหมดละ ราคาเนี่ยตั้ง200,000 บาท ฉันจะส่งทนายไปเรียกร้องค่าเสียหาย
ฮะ
สวยแล้ว
ไปไอ้
นี่พวกคุณอธิบายมาเลยนะว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นน่ะ
ก็ พี่วิกกี้เขามีคนที่ชอบอยู่แล้วอะเป็นพี่น้องกันก็ต้องช่วยเหลือกันในยามที่มีปัญหาไม่ใช่หรอ
นี่ จะบอกว่าการเดทกับฉันเนี่ยมันคือปัญหางั้นเหรอ
เออ ไม่ใช่ การเดทกับเธอไม่ใช่ปัญหา แต่
แต่อะไร